สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ Digital Trends ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งข้อมูลชุดนี้นะครับผมเอามาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า DataReportal นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยออกตัว report เนี่ยมาทุกปีเลยนะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่น่าสนใจหลายอย่างหลายอันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาค่อยๆทยอยแชร์ให้ฟังนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะฟังกันนะครับ อย่าลืมทำสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับ คือการกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของ Content Shifu ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เดี๋ยวเรามีคอนเทนต์ดีๆน่าสนใจเรื่องดิจิทัลเรื่อง Marketing ใหม่ๆเนี่ยครับคุณจะได้รับชมรับฟังเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า Digital Trends ปี สองพันยี่สิบห้า ของประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมเตรียมสไลด์มาให้ด้วยแล้วนะครับอ่าอันนี้เลยนะครับ ก็อันแรกที่ผมอยากจะหยิบมาแชร์มาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเอ่อ overview of internet use นะครับว่าคนไทยนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ หกสิบห้าจุดสี่ ล้านคนอ่าซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เมื่อเทียบกับ population ของประเทศไทยแล้วเนี่ยคืออยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ คือประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อเป็นประเทศที่เหมือน Internet penetration เนี่ยครับเข้ามาเอ่อเยอะเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ นี้เป็นอันที่น่าสนใจ ถัดมาอันที่น่าสนใจอันถัดมาที่ผมอยากจะหยิบมาแชร์นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าสไลด์ชุดเนี่ยมีประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าหน้า แต่ว่าผมเนี่ยพยายามย่อยเอามาให้เหลือแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าหน้านะครับ เพื่อที่ว่าเฮ้ยคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมดิจิทัลทำการตลาดเนี่ยจะได้ได้insight ที่น่าสนใจไปแชร์นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้คือเป็นเหมือนวันวันหนึ่งเนี่ยคนไทยเนี่ยใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นอันที่น่าสนใจนะครับ หนึ่งวันของเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ ซึ่งคนไทยเนี่ยใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยปาไปแล้วเกือบเกือบหนึ่งในสาม ความหมายคือเท่านี้ครับ เจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที ถือว่าเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเนี่ยอ่าน report เล่มนี้มาย้อนหลังมาหลายปีมากนะครับ สี่ห้า ปี ผมจะพบว่าจริงๆเลขเนี่ยเหมือนจะเยอะ แต่ว่ามันมีปริมาณที่น้อยลงนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับช่วงที่มันเกิดวิกฤตโรคระบาดเนี่ยครับย้อนกลับไปสักแบบ สาม สี่ ห้า ปีก่อนเนี่ยครับ คนไทยเนี่ยใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยประมาณเกิน เก้า ชั่วโมงเลย พอหลังโควิดผ่านไปแล้ว คือปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ตมันค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับ จนถึงล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับ มันเป็นอันที่ใช้เวลาน้อยที่สุดในรอบสัก ห้า ปีเลยนะครับ ซึ่งเหมือนจะเยอะแต่จริงๆอ่ะมันน้อยลงน้อยลง ในขณะที่คนเนี่ยหันมาทำการตลาดดิจิทัลมากขึ้น ความหมายคืออะไร ความหมายคือ demand supply มันเริ่มไม่ค่อยตรงกันแล้วนะครับ demand ของการทำการตลาดเนี่ยมันมากขึ้นนะ แต่ supply คือเวลาของคนเนี่ยมันน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับการแข่งขันในเรื่องการทำการตลาดเนี่ยมันจะยิ่งเข้มข้นเจ้มจนขึ้นแน่ๆนะครับ ถัดมาเหตุผลหลักที่คนเนี่ยเลือกใช้งานอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีหลากหลายอันนะครับ ผมอาจจะเอาสัก top ห้า มาแชร์ให้ฟัง อันแรกคือหาข้อมูล finding information หาข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจ หาข้อมูลเรื่องงาน หาข้อมูลเรื่องที่เขาอยากรู้นะครับ อันที่ สอง คือ keeping up to date with news and events นะครับ คือติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับ รวมไปถึงอีเวนต์นะครับ แล้วก็ถัดมาคือดูวิดีโอ ดูทีวี หรือว่าดูหนังนะครับ อันที่ สี่ คือ filling up spare time นะครับ คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์ไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็คือเหมือนฆ่าเวลาแหละนะครับ แล้วก็อันที่ ห้า คือ finding new ideas or inspiration นะครับ หาไอเดียใหม่ๆที่น่าสนใจหรือว่าหาแรงบันดาลใจ อันนี้คือเป็นเหตุผลที่คนไทยใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ถัดมาอยากจะเอา share of web traffic by device นะครับมาแชร์ให้ฟังว่าเหมือนปริมาณการเข้าเว็บไซต์ของคนเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ แล้วเขาเนี่ยเข้าผ่านเอ่อ device หรือว่าอุปกรณ์แบบไหนมากกว่ากันนะครับ ก็เบอร์หนึ่งเลยนะครับ อันนี้ไม่แปลกใจคือ mobile phone นะครับคืออยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์คนเอ่อเข้างานใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้าผ่านมือถือเยอะที่สุดนะครับรองลงมาคือแล็ปท็อปแล้วก็เดสก์ท็อป สามสิบเก้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีแท็บเล็ต device เนี่ยเกือบเกือบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ สองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยคือตัว other device นะครับเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะโอเค ต่อนะครับ ต่อนะครับ ถัดมา top website เว็บไซต์ไหนล่ะที่คนไทยเข้าเยอะที่สุดนะครับ ข้อมูลชุดนี้เขาได้มาจาก SimilarWeb นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการหาพวก Insight ต่างๆ ที่ที่เป็นชั้นนำของโลกเลยนะครับ เบอร์หนึ่งยังคงนอนมานะครับ เป็น Google นะครับ ซึ่ง total visit เนี่ยครับอยู่ที่เกือบเกือบเก้าร้อยล้าน ครั้งต่อเดือน ถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยครับ คือเกือบพันล้านอ่ะ เกือบพันล้านนะครับ ถัดมาอันที่ สอง คือ YouTube นะครับ YouTube เนี่ยคือประมาณ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านครั้งต่อเดือนนะครับ เบอร์ สาม คือ Facebook อ่ะเบอร์ สี่ คือ Shopee เนอะคือคนเข้าไปซื้อของ คนเข้าไปซื้อของนะครับ แล้วก็มันจะมีของ Google ที่มันเป็นแบบว่าโดเมนที่เป็น .co.th ลงมาเพิ่มเติมนะครับ เบอร์ หก พันทิปนะครับ คนก็ยังคงเข้าไปควานหาเรื่องราวผ่านพันทิปอยู่อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับก็คือเอ่อ Instagram Line X dot com X นี่คือไม่ใช่แบบหนัง สิบแปด บวกเนอะแต่ว่ามันเป็นอดีต Twitter นะครับ แล้วก็มีสนุกนะครับ อันที่ผมอยากจะเหมือนโบขึ้นมาให้ให้เห็นภาพกันละกันนะครับ คืออันนี้เบอร์ สิบเก้า อันนี้เลย นะครับ ChatGPT ซึ่ง ChatGPT เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นมาแค่ไม่กี่ปีใช่ไหมแต่ว่าคนไทยเองเนี่ยก็เข้าไปใช้งาน ChatGPT เนี่ยต่อเดือนนะมากกว่า ยี่สิบสาม ล้านครั้งเลย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ ถัดมาอันที่อยากเอามาแชร์นะครับ App Ranking Consumer Spend นะครับ คือว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาใช้เงินกับแอปไหนเยอะน้อยยังไงบ้างนะครับ ถ้าเป็นแค่ mobile app ก่อนเลยนะครับ คือ อันแรกนะคือ TikTok เบอร์หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งผมมาคิดว่าสาเหตุที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าคนก็ช้อปปงช้อปปิ้งผ่าน TikTok เยอะใช่ไหมครับ มี YouTube มี ไลน์ นะครับ YouTube กับ ไลน์ เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะมันคงมีค่าพวก subscription ของการใช้งานอย่างเช่น YouTube Premium หรือว่า ไลน์ ที่เป็น Account ที่มัน Premium เพิ่มขึ้นด้วยนะครับสำหรับธุรกิจ อันนี้อาจจะเป็นอย่างนั้น หรือว่าจะเป็นอันที่คนมาช็อป อันนี้ผมยังตอบไม่ได้เนอะแล้วก็มี iQIYI นะครับเบอร์สี่ Short ที วี เบอร์ห้า ส่วนเกมนะครับก็คือประเทศไทยเนี่ยบ้าบอลคอบอลเนี่ยก็เป็น eFootball เนี่ย spending เป็นเบอร์หนึ่งเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ เอ โอ วี Arena of Valor นะครับไม่ใช่ อาร์ โอ วี นะ <laughs> โอเค แล้วก็มี Coin Master อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วก็อันที่ สี่ คือเอ่อ อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile สองพันยี่สิบสี่ Soccer นะครับ เบอร์ ห้า คือ Roblox นะครับ คือพวกเกม mobile เนี่ยข้อที่มันค่อนข้างเจ๋ง แล้วก็ค่อนข้างดูดเงินคนละกัน ก็คือว่ามันเป็นลักษณะเหมือนเติมเงินเพื่ออัปเกรดอะไรบางอย่างอ่ะคือพอเราอยากชนะใช่ไหมเราอาจจะต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อซื้อนักเตะที่มันเก่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นอันที่ทำให้เขาเนี่ยได้รายได้ค่อนข้างเยอะนะครับ สังเกตเห็นได้คือตัวเกมเนี่ยครับไอแอปที่มันทำให้คนจ่ายเงินได้เยอะมันไม่ใช่พวก subscription หรือไม่ใช่ที่แบบจ่ายครั้งเดียวจบอะมันเป็นการจ่ายเพื่ออัปเกรด เมื่อกี้พูดถึงเรื่องที่เป็นเรื่องกงเรื่องเกมและพูดเรื่องจริงจังขึ้นบ้างคือ financial inclusion นะครับว่าคนไทยเข้าถึงบริการทางการเงินเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยครับมี Account กับ Financial Institution เรียบร้อยแล้วนะครับคือมีเหมือนบัญชีอะว่าง่ายๆนะครับแต่ว่าคนไทยเองก็ยังเป็นเจ้าของ credit card ไม่ค่อยเยอะนะครับ ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์เองแต่เป็นเดบิต debit card เนี่ยโอเคอยู่ หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับมีพวก Mobile Money ด้วยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็คนเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นคนที่มีการจ่ายเงินผ่านช่องทางดิจิทัล ซึ่งผมคิดว่าคนไทยคุ้นชงคุ้นชินกับเรื่องการจ่ายเงินผ่านดิจิทัลไปที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับผมคิดว่าปัจจัยอันนึงที่น่าจะเป็นสิ่งเหล่านี้คือการถูก adopt ใช้อย่างแพร่หลายของพวก คิว อาร์ code อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ถัดมา overview of consumer goods e-commerce นะครับว่าคนไทยช็อปเยอะน้อยแค่ไหนนะครับคือเท่าที่ผมจำ Data ปีที่ผ่านมาได้เนี่ยคนไทยเนี่ยช็อปออนไลน์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับก็ คนไทยเนี่ยช็อปออนไลน์เนี่ยถึง สิบหกจุดสาม ล้านคนนะครับซื้อของออนไลน์แล้วก็ estimate เอ่อ annual spend เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น ล้าน สองหมื่น ล้านเหรียญนะครับคือราวๆ หกถึงเจ็ด แสนล้านบาทเออค่อนข้างค่อนข้างเยอะเลยนะครับซื้อกันโหหูดับตับไหม้เลยนะครับประมาณนี้อันนี้ผมว่าเป็นอันที่น่าสนใจแล้วก็ average annual revenue per consumer goods e-commerce shopper เนี่ยก็คือว่าต่อปีเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนเนี่ยใช้เงินซื้อของออนไลน์เท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ประมาณราวๆสัก สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น บาทนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ถัดมา categories ไหนล่ะที่คนช็อปเยอะนะครับ ก็เป็น beauty and personal care มาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้ผมคิดว่าพ้องกับ Data ของสมาคมโฆษณาดิจิทัลในเรื่องของการซื้อโฆษณาด้วยคือ บริษัทในสายที่เป็นพวก beauty อะไรพวกนี้ครับ เป็นอุตสาหกรรมที่มี spending ในการซื้อโฆษณาตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทย เบอร์ สอง คือคนไทยซื้ออาหารนะครับ เบอร์ สาม คือ electronic devices นะครับ เบอร์ สี่ คือแฟชั่น เบอร์ ห้า คือเครื่องดื่มนะครับ นี้ก็จะเป็น top five categories ที่ทางคนผู้บริโภคเนี่ยเขาทำการซื้อนะครับ โอเค ถัดมา online purchase drivers นะครับ อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้คนตัดสินใจซื้อสินค้าบนโลกออนไลน์นะครับ อันแรกมาเลยคือ free delivery นะครับ คือส่งฟรี ส่งฟรี อันนี้เป็นของที่สำคัญมากสำหรับตอนที่คนจะซื้อหรือไม่ซื้อของออนไลน์นะครับ อันนี้ผมแชร์เพิ่มเติมในมุมของคนที่ทำธุรกิจละกันนะครับ คือผมมาคิดว่าถ้าเกิดเรื่องของ tactic ที่เราใช้เนี่ย เราไป mark up ราคาของเรามากขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ทำให้มันส่งฟรีไปซะอะไรเงี้ยครับ มันจะทำให้มีโอกาสที่เราจะขายได้มากกว่าการที่เรามีราคาของก้อนหนึ่ง แล้วก็มีค่าขนส่งอีกก้อนหนึ่งนะครับ คือบวกไปฝั่งที่เป็นสินค้าไปก่อนเลย อาจจะทำให้คนตัดสินใจซื้อได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้คือ tactic คร่าวๆ เล็กๆ ที่จาก Data เนี่ยเราเอาลองไปใช้ได้นะครับ ถัดมาที่ สอง คือคูปองแล้วก็ discount นะครับ อันนี้คือทุกคนก็คงชอบส่วนลดเนอะ แล้วก็อันที่ สาม มี ซี โอ ดี นะครับ Cash on Delivery ซึ่งในความเห็นผมในส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อย ชอบ option นี้ละกัน เพราะว่าผมว่าหลายๆคนน่าจะเจอมา คนที่ผมรู้จักก็เจอมาหลายคนด้วยเวลาขายของเนี่ย option เป็น ซี โอ ดี เนี่ยมันอาจจะมีการตีกลับของสินค้า คนไม่ได้รับ หรือว่าที่เคยเจอมาคือคู่แข่งมาแกล้งอะไรเงี้ยค่อนข้างอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ในในจิตใจคนนะ แต่ผมมารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอันที่ทำให้ process หลังบ้านของคนทำธุรกิจเนี่ยมากขึ้นพอสมควรเลย หรือว่ามีของตีกลับเนี่ยต้อง manage เรื่องการคืนตรงคืนตังการตีกลับนู่นนี่นั่นนะขาดทุนเรื่องการขนส่งอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าลองไปดู สอง อันแรก ถ้าเกิดเราอยากจะขายของ e-commerce ได้มากขึ้นนะครับ ก็ดูพวกนี้นะครับ พวก social likes กับ comment ก็เป็นอันที่สำคัญ ดูว่าคน engage กับ product อันเนี้ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ customer review ก็เป็นอันที่สำคัญว่าลูกค้าชมลูกค้าชอบหรือเปล่านะครับ แล้วก็ return policy ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ Social Media use กันบ้างว่าคนไทยใช้ Social Media มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็อันแรกที่อยากจะให้ดูนะครับ number of social media user identities นะครับ คือมีโปรไฟล์ Social Media มากน้อยแค่ไหนนะครับ คือมี ห้าสิบ กว่าล้านโปรไฟล์นะครับคำว่า ห้าสิบ กว่าล้านโปรไฟล์เนี่ย คือถ้าเกิดเทียบเป็นปริมาณคนเนี่ย มันอาจจะไม่เท่านี้ก็ได้นะ เพราะว่า หนึ่ง คนเนี่ยอาจจะมี เอ่อมากกว่าหนึ่งโปรไฟล์เช่น บางคนอาจจะมีแอคหลุมอะไรเงี้ยครับก็ของจริงมันไม่รู้นะอาจจะเป็นแบบเท่าไหร่อ่ะสี่สิบ ล้านหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันมันไม่ได้เป็น ห้าสิบเอ็ด ล้านอย่างนี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ปริมาณของ Account เนี่ยก็มากขึ้นนะครับ อยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวเลขที่ผมคิดว่าก็น่าสนใจนะ คือก้อนนี้ครับ average daily time spent using social media คือก้อนนี้อ่าโอเค คือคนไทยเนี่ยใช้งานโซเชียลมีเดียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมง สามสิบสอง นาที ซึ่ง year on year แล้วเนี่ยเทียบกันปริมาณมากขึ้นนิดหน่อย มากขึ้นประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ คนใช้อินเทอร์เน็ตน้อยลงนะ แต่ว่าคนเนี่ยใช้งานโซเชียลมีเดียมากขึ้นนะครับ แล้วก็ average number of platform เนี่ยเขาใช้กันประมาณ เจ็ด แพลตฟอร์มนะครับ คือมีหลากหลายอันมาก มีแพลตฟอร์มใหม่ที่มันเติบโตขึ้นเนี่ยอยู่พอสมควรเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มที่คนไทยใช้มากที่สุดนะก็เบอร์หนึ่งเลยคือ Facebook นะเบอร์ สอง คือ ไลน์ เบอร์ สาม คือ TikTok อ่ะนะครับอันนี้คือเป็น top สามนะ ทีนี้อันถัดมานะครับ favorite social media platform นะครับ เท่าที่ผมจำได้นะ มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาเนี่ย Facebook คือเบอร์หนึ่งนะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยคือเจ้าที่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ มาแซงหน้าตัว Facebook เนี่ยคือ TikTok เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ Facebook ลงมาอยู่ที่สองนะครับ เบอร์ สาม คือ ไลน์ อ่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบจากปีที่มันผ่านมานะครับ คือ TikTok กลายเป็นแอปที่คนไทยเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดแล้วนะครับ อันนี้คืออ่านจาก Data นะ อ่านจาก Data เดี๋ยวคนของ Meta หรือ Facebook มาดูคลิปนี้แล้วจะงอนผม Social Media Apps นะครับว่า average time per user คนไทยใช้เวลากับแอปไหนมากที่สุดนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับยังคงเป็น YouTube นะ YouTube เป็นเบอร์หนึ่งยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่อยู่ที่ สี่สิบสอง ชั่วโมง สิบสี่ นาทีนะครับ อันนี้คือต่อเดือนนะ ต่อเดือนใช้เวลาเล่น YouTube เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ สาเหตุเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาผมคิดว่า YouTube อะเป็นแพลตฟอร์มที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำวิดีโอยาวเนี่ยพอคนดูวิดีโอทีนึงเนี่ยอย่างผมเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดเข้า YouTube เนี่ยผมก็อาจจะไปดูคำต้องห้ามของเทพลีลาใช่ไหมคลิปหนึ่งก็ปาเข้าไป ยี่สิบ นาทีหรือ สามสิบ นาทีแล้วนะครับเราจะเข้าไปดูคลิปยาวๆกัน ในขณะที่ TikTok มาเป็นเบอร์ สอง อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะครับเบอร์ สาม เป็น Facebook นะครับเวลาของ Facebook เนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วคนก็ไปใช้อยู่ที่ YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ถัดมา average monthly session นะครับว่าคนไทยเนี่ยคือเข้าไปเปิดแอปไหนมากที่สุดนะครับในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะเบอร์หนึ่งเลยคือ Facebook Messenger คนไทยเข้าเยอะเบอร์ สอง คือ TikTok เบอร์ สาม คือ ไลน์ นะครับอันนี้เท่าที่ผมจำได้มีความเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยตรงที่ว่าปีที่ผ่านมา ไลน์ ไลน์ เป็นแอปที่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับคนไทยหยิบขึ้นมาเปิดบ่อยที่สุด แต่ว่าในปีนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยคือเป็น Messenger แล้วก็ TikTok แหละที่แซงหน้าของ ไลน์ นะครับ โอเค ถัดมา อันนี้ก็เป็นอันที่น่าสนใจที่อยากหยิบมาแชร์ครับ Web Traffic Referrals from Social Media Social Media ตัวไหนล่ะที่ refer คนมาเข้าเว็บไซต์ได้มากที่สุดนะครับ ก็อันนี้เป็นอย่างเงี้ยมาค่อนข้างหลายปีแล้ว คือ X X ก็คืออดีต Twitter นะ คือเป็นอันที่สามารถ refer คนเนี่ยเข้ามายังเว็บไซต์เนี่ยได้ค่อนข้างมากเลย มากกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ มากมายมหาศาลนะครับ คือผมเข้าใจว่า nature ของ X เองเวลาคนเข้าไปใช้เนี่ย อย่างแรกเลยเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องของคงเรื่องของข่าวด้วยใช่ไหม คือด้วยความที่ว่า text มันสั้นอ่ะ คือสมมุติว่าคนอยากจะอ่าน detail อะไรเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็อาจจะมีการเจ้าของช่องหรือว่าสำนักข่าวเนี่ยก็อาจจะมีการแปะลิงก์ให้คนเข้าไปเข้าไปดูเพิ่มเติมอ่านเพิ่มเติมนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือว่าผมคิดว่าคนก็ทำ affiliate marketing ใน X ครับค่อนข้างเยอะ คือถ้าเกิดเราเห็นแบบ Shopee Lazada Link เนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือส่วนมากเป็น affiliate link นะครับเราคลิกไปถ้าเราไปซื้อของเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของลิงก์เนี่ยได้เงิน ถัดมา sources of brand discovery นะครับว่าคนเนี่ยค้นพบค้นเจอแบรนด์ใหม่ๆเนี่ยครับ product ใหม่ๆเนี่ยผ่านช่องทางไหน Search Engine ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็เบอร์ สอง คือ Ads ใน Mobile Apps เบอร์ สาม คือ ที วี Ads นะครับ ที วี Ads ก็ยังเป็นอันที่คนสนใจเยอะนะ แล้วก็ที่ผมว่าน่าสนใจคือแบรนด์เว็บไซต์นะครับ คนก็เริ่มเข้าไปดูค้นคว้าหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์ของแบรนด์มากยิ่งขึ้นนะ ถ้าเกิดสมมติธุรกิจไหนไม่ได้มีเว็บไซต์ ผมคิดว่าก็อยากจะให้ไปทำขึ้นมานะครับ เพราะผมว่าเว็บไซต์ก็เป็นอีกหนึ่งในช่องทางสำคัญในการทำให้คนมาเจอนะ แล้วก็ทำให้แบรนด์น่าเชื่อถือด้วย ถัดมา main channels for online brand research นะครับ คือไม่ใช่แค่ discovery และคือ research และพอรู้จักแบรนด์และอยากที่จะค้นคว้าหาข้อมูลเรื่องของแบรนด์แบรนด์นั้นเพิ่มเติมเนี่ย มันหาจากทางไหนนะครับ Search Engine ยังคงเบอร์หนึ่งนะครับ Mobile Apps คือเบอร์ สอง แล้วก็เบอร์ สาม คือตัวที่เป็น Social Network นะครับ คนก็เข้าไปดูว่าเฮ้ยแบรนด์นี้มีรีวิว มีคนทำรูปทำคลิปบนโซเชียลมีเดียหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ปีถัดไปอ่ะผมว่าอันที่อาจจะเป็นไปได้นะ คือคนก็อาจจะเริ่มเข้าไปหาข้อมูลใน Gen เอ ไอ แล้วเหมือนกัน โอเค ถัดมานะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่น่าสนใจคือ advertising spend นะครับ คือ total versus digital นะครับ ตัวเลขของ total advertising spend เนี่ยครับ ที่ include ที่เป็นออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยนะ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน ล้านล้านเหรียญนะครับ คือถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยคืออาจจะอยู่แสนห้าถึงแสนหกล้านบาทนะครับ อันนี้คือทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเทียบกันระหว่างออฟไลน์กับตัวดิจิทัลเนี่ย คือ digital ad spend เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เออ ถ้าเกิดลอง convert ง่ายๆนะ คือ หกหมื่น ล้านโดยประมาณนะครับ คือ ห้าหกหมื่น ล้านสำหรับ Digital Spend นะครับ ตัวเลขนี้มีความต่างกับของสมาคมโฆษณาดิจิทัลนิดหนึ่งที่เขาทำตัวเลขมา สามหมื่น กว่าล้านนะครับ ก็ผมว่าทั้งสองอันก็ใช้อ้างอิงได้ทั้งคู่นะ ของสมาคมโฆษณาดิจิทัลเนี่ยเขา survey จากเอเจนซี่ใหญ่ๆที่ถือเม็ดเงินไว้เยอะ แต่ผมคิดว่า อันนี้ก็เป็นอันที่เสริมเพิ่มเติมของคนที่อาจจะไม่ได้จ่ายเงินผ่านเอเจนซี่นะครับอยู่ที่ ห้าหกหมื่นล้านบาทโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก DataReportal นะครับสถิติของการใช้งานดิจิทัลของประเทศไทยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่ทำธุรกิจทำการตลาดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หรือเอเจนซี่เองนะครับ เราสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ไปอ้างอิงนะครับ ตอนที่เราทำแผนหรือว่าตอนที่เราทำ deck pitch deck เนี่ยเพื่อเสนอลูกค้าได้นะครับ ก็ผมสรุปมาให้แค่ประมาณ ยี่สิบ หน้าอันนี้นะครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบสิ่งที่ผมแชร์ในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทางของ Content Shifu ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ